เย้
วู้
พวกเราเรามาชุมนุมประชุมใจ
ตั้งแคมป์ตั้งแคมป์
เดี๋ยวตั้งแคมป์
อามา
<laughs> เขาร้องเพลงนี้กันเหรอ
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยพวกนายเตรียมคบไฟมาหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้เราจะไปเดินป่ากันตอนกลางคืนด้วยนะ
ไม่ร้องเหรอ เอามาสิเราเอาม
เตรียมเตรียม
เฮ้ยของเรา
า
เอา
พิเศษกว่าเพื่อน
อีกแล้ว
ใช่
เอาอีกแล้วหาทำอีกแล้วหาเรื่องผมบอกเลย
เฮ้ย ทำไมอะพี่โม
ไม่รอดอีกแล้วทุกคลิปเลย
จะบ้าเหรอครั้งนี้เนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้คอยดูแลพวกเราตลอดเวลาไ
อื ม
ผมป่าไม้
ม่มีทางที่เราจะต้องเจออะไรแน่ๆแล้วก็ฉันเนี่ยพกเนื้อมาด้วยเพราะว่าวันนี้พวกเราจะย่างบาร์บีคิ
จริงครับจริง เย้
ว เอ๊ว่าแต่พวกนายจะขับรถอะไรไปอะนี่ไงฉันเช่ารถมาแล้วนี่คือรถของทางกรมป่าไม้พอดีแล้วเขาบอกว่ารถนี้เนี่ยเป็นรถที่สามารถบุกน้ำลุยไฟแล้วก็สามารถทะลวงน้ำทะลวงบกทะลวงอากาศได้หมด
โอ้ย ทะลวง ทะลวง
โห
เลย
ทะลวงได้หมดเลยเหรอ
มีรถอะไรเนี่ยแต่ว่าคนที่จะขับน่าจะต้องเป็นนายอะสล็อตเพราะว่านายอายุเยอะสุด
แล้วถ้าลวงไปไหนนี่
อ่ะ
เอ้า เกี่ยวอะไรอ่ะโอ้ใช่สล็อตอายุเยอะสุดส่วนฉันอายุน้อยสุดป่ะให้งั้นทุกคน
แก่สุดเหรอ
ให้สล็อตขับ
ขึ้นมาเลยนี่คือรถบ้านของฉันเอง
ว้า
อุ้ยมีเตียงนอนในตัวด้วยนะบอกเลย
เฮ้ยมีเตียงเออมีที่นอนด้วยข้างในอ่ะ
ใช่งั้นฉันจะนอนบนเตียงพวกนายนอนในรถละกัน
โอเคได้เลย
เฮ้ยไม่ได้ดิ
เฮ้ย
นอนแล้ว
ดิฉันจองมาตั้ง 5,000 แน่เอาล่ะทุกคนลุยกันเลยคืนนี้ต้องสนุกแน่
ยาฮู
เฮ้ยทุกคน
เอาว่าไง
ว่าไง
ตอนไหน
คืนนี้ตามสัญญาพวกเราจะรอบกองไฟกันนะจ๊ะ
วู้ฮู
โอเค
้ โอ้มีปิ้งย่างเกาหลีด้วย
เฮ้ยนายเป็นอะไรอะ
อ่าฮะ
นายคนป่าแล้วนะ
เฮ้ยก็เราต้องทำเป็นวิถีคนป่าไงเอ้ยว่าแต่ทำไมเสียงวิทยุอะไรจี่ๆน่ะ
ดูดิ
ลองเปิดวิทยุดูหน่อยซิว่ามีอะไรเปล่า
นี่เหรอ
มันพังแล้วหรือเปล่า
กดเลยนะ
ใช่
อุ้ย
ประกาศประกาศประกาศแจ้งเตือนจากศูนย์วิทยุท้องที่หากคุณได้ยินข้อความนี้รีบออกจากป่าทันทีขอย้ำให้รีบออกจากป่าทันที เกิดอะไรขึ้นน่ะ เราได้ตรวจพบสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ไม่ทราบชื่อมันบุกรุกเข้ามาในป่าที่คุณกำลังตั้งแคมป์อยู่ในขณะนี้มันเกลียดแสงไฟแสงแดดและที่สำคัญมันเกลียดการถูกจ้องมองเป็นอย่างมาก แล้วมันไม่ชอบให้ใครเข้าไปใกล้ๆด้วยโปรดระวังถ้าเกิดว่าเจอมันแล้วก็อย่าสบตาเจ้าตัวนี้และจงจำไว้ว่าให้ห่างไว้และอย่าลืมพวกนายต้องอยู่ในที่ที่มีแสงเสมอ
อุ้ย
โอ้โห
โอ้
ให้ตายเถอะนี่อะไรกันเนี่ย เรามาตั้งแคมป์เหมือนที่พี่โมบอกเลยตั้งทีไรตายทุกที
เออ
ใช่
ไง และยิ่งนายเป็นคนชวนนะ ทุกครั้งเลย
อุ๊ย
อุ้ย
เสียงอะไรน่ะ
ไฟดับ
เขาบอกว่าวิธีการรอดจากที่นี่มีอยู่ทั้งหมด4อย่างด้วยกัน 1. ตั้งแคมป์ไฟไว้ให้พร้อมรักษาค่าสติและเราจะปลอดภัยถ้าอยู่ในไฟนี้และสามารถเก็บไม้จากรอบๆป่าเพื่อมาเติมฟืนได้ 2. ถ้าพวกนายได้ยินเสียงแบบเมื่อกี้นั่นหมายความว่าพลังงานหมดแล้วและเราต้องเอาแบบอุปกรณ์ไปซ่อมตรงที่จ่ายพลังงาน
อืม
และ 3 สามารถล่อไอ้เจ้าตัวประหลาดนี้ที่ชื่อว่ารอนนี่ให้มันมากินเนื้อได้แต่ว่าห้ามมองมันหรือเข้าใกล้มันมากเกินไปและ 4 ถ้าอยากจะออกจากที่นี่แล้วก็ต้องชาร์จแบตรถให้เต็มถึงจะออกไปได้
โอ้โห
โอเคตอนนี้ฉันมีคนเก็บฟืนแล้วนะฉันมีฟืนอยู่ประมาณ
รถเทสลา
ฉันมีเหมือนกันฉันลอง
8 อัน
ลองใส่ลงไปสิ
เติมก่อน
โอ้โหแล้วเติมเท่าปิ๊ดเดียวเนี่ยนะ
โอ้
อ่ะแล้วใครจะไปซ่อมล่ะเพื่อนมันพังแล้วนะ
อ่ะอีกอันหนึ่ง
นี่ไงอีวา
คนที่ไปซ่อมได้ก็
มานี่อีวามานี่
ไป
อีวามานี่
อีไว
เราไปกันสองคนนะ
นายต้องเก็บนะเนี่ย
โอเคเราเก็บแล้วเพื่อนนี่
โอเคซึ่งคนซ่อมจะมีคนเดียวเท่านั้น
ฮะให้เราไปคนเดียวเหรอ
<laughs> ใช่
โอเคสู้
อย่างที่เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันชอบกินเนื้อใช่ไหม
อ่า
งั้นฉันจะเอาเนื้อไปวางไว้ตามจุดต่างๆแล้วกันนะแล้วเราจะวางไว้จุดไหน
เฮ้ยตรงนี้มีไม้เพื่อน
เนื้อ
ฉันจะไล่เก็บไม้นะ
ฉันต้องหาที่สำหรับวางเนื้อเพื่อล่อมันอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เวลา
นี่ไง
นี่
พี่กิต
ตรงนี้
นี้ ตรงนี้เลย
เฮ้ยนี่วางเนื้อได้จริงๆด้วย
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่ส่งเราหน่อยไม่ได้เหรอ
โอเคเรียบร้อย งั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าพื้นที่ตรงไหนที่เราจะเอ้ยพวกนายไม่ดูแผนที่กันหน่อยเหรอ
ฮะมีแผนที่เหรอตะเกีย
นี่ตรงนี้มีแผนที่ด้วยนะเขาบอกว่าเครื่อง generator อยู่ตรงหัวโค้งตรงนี้พอดี
มันมืดจะดิมองไม่ค่อยเห็น
โอ้ตรงสามแยกเหรอโอเค
เลยอ่ะ
ไกลจังอ่ะ
โอเคเฮ้ย
ใช่ว่าแต่ไอ้ตรงที่เป็นบ้านตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่เรากลับมาเอาสติ
ไม่แน่ใจแฮะ
ข้างๆเครื่อง
ก่อน
generator อาจเป็นหุบเขาก็ได้
หุบเขาเล่นลัก
โอเคงั้นเราจะต้องทำการรักษาค่าสติของตัวเองไว้โดยการอยู่ใกล้ไฟเฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไร
ฮะ
เสียงอะไร
พี่ไว้นายคำรามเหรอ
ได้ยินนะ
ไม่ได้กำลามฉันเก็บฟืนอยู่อุ้ย
เฮ้ยเสียงเหมือนคนร้องให้ช่วยเฮล
ไม่ใช่อ่ะมัน
ช่วยที
งั้นนายไปดู
ตะโกนแบบบ้าคลั่งมากเลยนะ
เออ
ฉันได้ยินเสียงมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆเพื่อน
ได้ยินเหมือนกัน
หรือว่า
เออ
เนื้อ
เออ
ที่พวกเราวางไว้มันล่อเจ้าตัวประหลาดได้หรือ
ไปดู
ไปดูไป
เปล่า
ไปดูไหม
ดูไปดู
ผมอุ้ย
ค่อยๆ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยฉันได้เห็นได้อย่ามองอย่า
เดี๋ยว
เห็น
มองอย่ามองหน้ามันอย่ามองหน้ามันอย่ามองหน้ามัน
เฮ้ยมันกินเนื้ออยู่มันกินซอยจุ
ตัวอะไรอ่ะ
จริงเหรอ
เขาบอกว่าเดินผ่านมันได้แต่อย่ามองมัน
โอเคงั้นฉันทำเป็นไม่มองไม่มอง
พี่ไม้อยู่คนเดียวได้ไหม
ดูด้วยหางตา
ได้เดี๋ยวฉันคอยเติมฟืนให้
อุ้ย พี่กิตตัวมันโคตรใหญ่เลย
ผมดูด้วยหางตา
โอ้
วิ่งพี่กิตวิ่งอย่าไปสนใจมัน
วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับ
ฉันเหนื่อย
วิ่งแล้วครับวิ่งไปซ่อมไฟนะครับ
สล็อตนายเอาเนื้อมากี่ชิ้นน่ะ
โอ้ my god เฮ้ยฉันจะมีเนื้อชิ้นเดียว
ผมก็มี
ไม่ใช่
อย่างนี้ถ้ามันกินหมดนี่มันจะยังไงต่อเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนายอาจจะเป็นคนต่อไปก็ได้นะพี่โม
โอเคเจอ
นายเร็ว
generator แล้ว เฮ้ยประ
ๆไอ้ที่จุดที่มันกินอ่ะมันอยู่ใกล้ฉันจัง
ตูมันล็อก
ใช่มันใกล้พวกเรามากเลยพี่ไม้
อ๋อนี่ไง
ทางเข้าข้างหลัง
มีไม้อีกไหมอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ทุกคน
มี 8-9 อันน่ะฉันตอนคอยเติมฟืนให้อยู่
ตรงเนี้ยไอ้ข้างหน้ามันล็อกแต่ว่าไอ้ตรงข้างๆต้นไม้มันล้มทับมันเข้ามาได้เลยสล็อตนายอยู่ไหน
เติมเข้าไป ฉันอยู่ที่แคมป์ไฟอ่ะพอดีว่าฉันไม่ได้เอาตะเกียงมา
โอเคงั้นเราซ่อม
เราจะมืดๆหน่อย
เฮ้ยพี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้
ฮะ
มันไปแล้วมันไปแล้วไง
โอเคซ่อมมาแล้ว
สวยแล้วไงอ้ายมันมาพี่ไม้เติม
ซ่อมเสร็จแล้วซ่อมเสร็จแล้วกลับกันเถอะกลับกันเถอะ
หันหลังหันหลังหันหลังอย่ามองมันอย่ามอง
มันกินโจจุอยู่เหรอ
มันอยู่ตรงไหนอะ
พี่ไม้อย่ามองมัน
มันไม่กล้ามั้ง
มันเข้ามาที่แคมป์ไฟของเราทุกคน
มันอยู่ไหนอะ
มันมาหาฉันน่ะเพื่อนฉันไม่มองมันแล้ว
กำลังไป
เฮ้ย นี่และในระหว่างที่เพื่อนๆเนี่ยไปเปิดเครื่อง generator อยู่นั้นดูนี่สิพี่ไม้
อ่า
รถของเราเริ่มชาร์จแบตทีละนิดแล้ว
เฮ้ยดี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 
เร็วๆ
วู้
จันไม่มอง
ประเด็นคือเมื่อกี้แป้งมันเหมือน มันทำให้ไฟดับอ่ะแล้วพอไฟดับมันก็จะเข้ามาฆ่าเราผมเลยต้องรีบเติมไง
อ๋อ
อ๋อ
อย่างนี้นี่เองมัน
แสดงว่าทางที่ดีที่สุดของพวกเราก็คือเราจะต้องไปหากิ่งไม้ติดตัวกันไว้เผื่อว่ายามฉุกเฉินนะ
พอเราเติมปุ๊บมันกลัวไฟมันกลัวไฟ
โอเคเรียบร้อยเพื่อน
ใช่เพราะว่า
เพื่อนทำไมไฟมันชาร์จแบบน้อยนิดจังเลยอ่ะ
เติมไฟไว้เติมไฟไว้
เขาไม่ใช่ไทซีไงเขาไม่ใช่ไทซีไงอันนี้มันน่าจะเป็นแบบ
นั่นน่ะดิ ฉันคิดว่านะ
เออ
พลังงานในป่าเนี่ยมันน้อยมากเลยจุ๊บแจ้งเราไปเก็บฟืนฝั่งนู้นกันดีกว่ามะทางนี้ทางนี้
นี่เรายังไม่ถึง 1% เลยนะเพื่อนดูเด็เปอร์เซ็นต์นะ
ไป ไปด้วยกันนะฉันอะเหงามากเลยตอนเนี้ยฉันไม่มี
โอเค ฉันสำรองฟืนอยู่ในตัวประมาณ
ไฟด้วยซ้ำอ่ะนี่ทุกคน
7-8 อัน
วัด
ฉันอยากให้ทุกคนดูมากเลยว่าสภาพหลังจากที่ไอตัวนั้นมันกินไปแล้วเนี่ยไม้ผุแถมเศษเนื้อกระจัดกระจาย
อุ้ยไฟดับเพื่อน
กลับอีกแล้วเหรอ
นายซ่อมตรง
แป๊บแป๊บ
เอาหนึ่งไปเอา
นั้นได้ไหม
แป๊บแป๊บ
สติก่อนสล็อตไปเอาสติ
โอเคโอเคโอเค
โอเค
ไอตัวบ้านนั้นมันอยู่ทางไป เครื่อง generator
งั้นมีมันวางเนื้อได้ไหมวางเนื้อได้อีกไหม
โอเค มัน
มันวาง
เอาไปดิเอาไป
วาง
ตรง
วางเลย
ฉันคิดว่ามันน่าจะมีทางที่วางเนื้อที่อื่นนะตอนนี้ค่าสติ
เอาตรง
ม
ของฉันลดีรัวๆเลย
มันวางตรงที่เดิม
ผมเจออันหนึ่งที่วาง
ฉันขอกินถั่วก่อนละกัน
เนื้ออันหนึ่งตรงทางเข้า generator อะ
มัน
พอฉันกินถั่วแล้วค่าสติฉันแบบดูดีขึ้นมากเลยอ่ะ
เพื่อน
มันค่อยๆเพิ่มอย่างรวดเร็วแสดงว่าถั่วมีผลต่อค่าสติ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมามามา
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยไม่มีเนื้อไม่มีเนื้อ
เฮ้ยเอาเนื้อไปวางเนื้อไปวาง
ไม่มีเนื้อ
นี่มีเนื้อตรงนี้มีเนื้อตรงนี้
แต่หาที่
ต้อง
ไปไม่เป็นไร
ใช้ได้ไหม
ไปวาง
เราอยู
งั้นวาง่ใกล้ๆเลยตรงใกล้ๆตรงนี้เลยใกล้ๆตรงนี้เลย
ตรงแคมป์ไฟ
นี่ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้ว
งั้น
ตรงไหน
นายไป
อ่ะตรงนี้เลยตรงนี้
ตรงนี้ได้ไหม
งั้นเรา
ตรงนี้เหรอไม่ได้นะสิ
วางแล้วเราต้องรีบวิ่งไปเลยปะ
นายไปเป็นเพื่อนเราได้ไหม
โอเคพี่กิตฉันจะไปเป็นเพื่อนนาย
เดี๋ยวผมไป ขอชาร์จก่อน
ไป let's go
โอเค ไปทาง
เรา
จะซ่อมเหรอ
นี้ได้ไหม
ต้องหาพื้นที่สำหรับการวางเนื้อเพื่อล่อเจ้าตัวนั้นไม่งั้นมันจะพิโรธมันจะโกรธ
เดี๋ยวฉันรอที่เดิมกับพี่ไม้นะฉันมีไม้อยู่
โกรธกริ้ว
โอเค
พี่กิตรู้เหรอว่าที่นี่มีอ่ะ
น่าจะมาผิดทางนะเพื่อนมันสงสัยมันบังคับให้ไปทางนั้นน่ะ
โอ๊ยพระเจ้า
ไประวังกองไฟดับ
บอกแล้วว่าอย่าอ้อมอย่าอ้อม
มันบังคับให้ไปทางนั้นทางเดียว
เดี๋ยวค่าสติมันจะหมดพี่กิตเรา
ไม่เป็นไรผม
โอเค
ต้องไอ้นี่ก่อน
เดี๋ยวผมเติมไม้ไว้ให้
ดึงค่าสติแป๊บ
ขอเติม
เดี๋ยวผมเติมไว้ให้
ผมเติมให้ทีนึงก่อน อ๋อ
ตอนนี้ฉันกับพี่กิตจะทำการเข้าไปในป่าแล้วก็เอาเนื้อไปวางไว้ตามสถานที่ต่างๆไปพี่กิตไป
เติมกลางๆพอ
ไป let's go
ไฟก็ดับด้วย
ฉันเติมซะเต็มเลย
โถ่ย
พวกนายเติมซะเต็มหลอดเลยนะเพื่อน
เออนะเราเติมไปเรื่อยๆอ่ะเพื่อความปลอดภัยของพวกเรา
มาเร็ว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 
วิ่งเลยดีกว่าไหม
ไหนวิ่งดิ
ฉันวิ่งอยู่นี่ฉันวิ่งอยู่
เรารอนายวิ่งอยู่
ฉันยังไม่เคยไปที่สำหรับปั่นไฟเลยด้วยซ้ำอ่ะมันอยู่แถวไหนหรอ
มันที่ปั่นไฟมีประแจตั้งเยอะแยะนะไปอยู่ตรงนั้นได้เลย
จริงเหรอ นายยังแบบทรมานฉันเกินไปหรือเปล่าไฟฉันก็ไม่มียังให้ฉันมาปั่นไฟอีกเหรอ
อุ้ย เดี๋ยวเราถือนี่ไง
โอเคโอเค
นี่ทาง
ว่าแต่ที่ที่วางมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยอุ้ยนี่ไง
นี่ทางเข้าเลยทางเข้าเลยนี่
เขาบอกว่าอันตราย
นี่
ตรงนี้มีไฟฟ้า
นายวางเลย
โอเคฉันวางมันละ
ที่วางมันอยู่ทางเข้าเลยนาย
เรียบร้อย
นี่ประแจนี่นะมาหยิบเร็วไปหยิบเร็วซ่อมมา
ว้าย
อะไร
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงเปิดตู้ไง
อ๋อผมกดปิดตู้
นี่ครับสามโม่ซ่อมอยู่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมา
มัน มา
พี่กิตเราอยู่ข้างในนี้เราจะ
นายวางเนื้อหรือยัง
เฮ้ยเฮ้ย
ปลอดภัย
นายวางเนื้อหรือยัง
เฮ้ยมันจะเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามองอย่ามองหน้ามันอย่ามองหน้ามัน
เฮ้ยแต่มันกินแซ่บๆหน้า เอ้าออกไงอะ
ก็นายวางตรงนี้
โอ้โห
ทำไมนายไม่วางตอนออก
มันกินแซ่บๆจริงๆอ่ะมันกินแซ่บๆเลยอ่ะ
ทำไมนายไม่วางตอนออก
โอ้โหแล้วเราทำไงดีอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
พวกเราจะตายไหม
นาย
เราขอลอง
นายแทรกตัวได้ไหมแทรก
ก็
เราข
ตัวออกมา
เรากำลังงวบงวบงวบเฮ้ย
อแทรกไป
เอ้ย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  พวกนาย
ฮะ
ไปอยู่แล้วไปแล้ว
ตอนนี้หัวใจฉันเต้นแรงมากพวกเราต้องรีบไป
มาดิ มาแล้วไปแล้วไม่รู้แล้วไม่รู้
ว้ายอย่าเข้าใกล้จนเกินไป
มาแล้ว มาเร็ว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 
วางอะไรตรงทางออก
สวบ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 ไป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 
ตามมาทันไหม
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
กินลูกอม
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
กินลูกอมวิ่งกินลูกอมวิ่ง
ลูกอมไม่มีอะสิทำไงดีฉันมีแต่ขนมอะจะกินขนมได้ไหม
ฉันว่านะ ค่า sanity มันมีผลต่อสติสัมปชัญญะพวกนาย
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ฉันเหลือ19แล้วรีบเข้าไปที่แคมป์
เร็ว
เร็วๆมา
สตินาย
เร็วเร็ว
เร็วๆเดี๋ยวตาย
ถ้าสตินายลด
16 15
นายเลยไปวางแบบนั้น
โอเค
อ๋อสติไม่ดีเลยวันงั้นเลย
โชคดีที่ฉันกลับมาทัน
ฉันเอาไม้มาอีกเยอะเลย4 อัน
ถือฟืนไว้นะคนละอันเพราะฉันเชื่อว่าหลังจากที่มันกินเสร็จแล้วมันต้องบุกเข้ามาในนี้แน่ๆเลย
ใช่
ใช่มันจะมาจัดการพวกเรา
เมื่อกี้ในป่าที่เราผมพาแป้งไปเมื่อกี้มีไม้เต็มไปหมดเลยที่ผมพาหลงไปอ่ะ
ใช่แต่ว่าพวกเราอะเก็บไม่ได้ไง
ขอ
งั้นพวกนายไปเก็บมา
เดี๋ยวใจเย็นสิ
ไม่ฉันไม่เก็บแล้วฉันไม่ไปอีกแน่นอนอะ เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้อยู่ใกล้พวกเรามากเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวเราจะโดนมันงาบแล้ว
มันอยู่แถวไหนนะ
ฉันโดนมันเลียไปแล้วด้วย
เฮ้ยมันอยู่เข้าใกล้เหรอทำไมผมหน้าตาเบลอๆ หรือเธอไม่รัก
ไม่พี่กิตต้องเข้ามาใกล้ไฟมากกว่า
ไม่ sanity ลด
อ๋อโอเค
นั้น
อ๋อนึกว่าหน้าเบลอๆเหมือนเธอไม่รัก
ค่าสติของพวกเราเริ่มไม่เหลือเฮ้ยแต่เราชาร์จแบตไปประมาณ 30% ได้แล้วนะ
เฮ้ยได้อยู่
โอ้
ของรถอะ
เนื้อหมดแล้วมั้งเนี่ย
ฉันคิดว่าเราต้อง
โอ้ย
เร็วจังอ่ะ
ไฟดับ again
เอาล่ะ
เอาไงอะไฟดับอีกแล้วอะ
เดี๋ยวเราต้องไปนี่ก่อนไปขอหยิบไม้ก่อนหยิบไม้ก่อน
ไปเลย
เดี๋ยว
ตอนนี้อยู่ที่ฉันประมาณ5อัน
ผม ผมไปซ่อมเอง
อยู่ที่ชั้นหนึ่ง เนี่ยฉันว่าตรงแผนที่เนี่ยข้างๆเครื่อง generator เห็นไหมมันมีเหมือนคล้ายๆโรงงานอะไรก็ไม่รู้เป็นทางแยกออกไปอะ
อืม
พวกนายคิดว่าถ้าเราไปตรงนั้นเราจะเจอของดีไหม
จะถึงหรือเปล่าเพื่อน
อย่างเช่นอาจจะเป็นโรงงานขายเนื้อ
ฮ่า
ฮะ
โอ้
อื
มาตั้งอะไรตรงนี้
อาจจะต้องลองไปอ่ะเพราะว่าตอนนี้เรายังชาร์จไม่ได้ถึงครึ่งเลยอ่ะฉันว่าน่าจะอีกสักพัก
ไป
โอเคไฟยังติดอยู่นะไฟยังติดอยู่
เหลือ
กำลังกลับบ้านเลย
ฮะ
5% เครื่องอุ้ย
ว้ายพี่ไม้เข้า
ไปไปเข้าไปไหน
เข้าไปในนี้
เอาไปซ่อมเลยไปซ่อมไฟเลยใครอยู่ตรงนั้น <laughs> ซ่อม
ฉันอยู่ฉันซ่อมเลยแล้วกัน
ซ่อมเลยซ่อมเลยไฟยังโอเคฮะไฟยังโอเค หมายถึงแคมป์ไฟ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ้ามีใครโดนมีคนโดนเคี้ยว
โอ้โห
โอ้ my god
มันอยู่ใกล้ฉันพอดีโอ้แล้วดูหน้ามันดิ
หวังว่านายจะกลับมาได้นะสล็อต
อย่าเข้าใกล้มันมากเกินไป แล้วก็อย่ามองเจ้ารอนนี่ด้วย ไม่
มันไม่มองหรือเปล่า
ฉันไม่ทันได้มองเลยด้วยซ้ำอ่ะ
อ้าว
แต่มันอยู่ใกล้ฉันจริงๆ
นายโดนเคี้ยวหรือยัง
เดี๋ยวแป๊บ จุ๊บแจงฉันกลับมาแล้ว
สวัสดี
มีตะเกียงไหมเนี่ย
ฉันมาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะฉันว่ามันไม่น่าจะเข้าได้ตรงเนี้ย
Welcome back
เฮ้ยเมื่อกี้มันเข้ามาในช่องไฟด้วยนะ
ใช่
เอาไงดีล่ะ คืนนี้ดูเหมือนว่าฉันยังซ่อมไฟไม่เสร็จเลยอ่ะเราต้องกลับไปซ่อมไฟอีกครั้งหนึ่ง
45% แล้วเพื่อนชาร์จแบตน่ะ
ไปเถอะ
เฮ้ยยังซ่อมไฟไม่เสร็จเลยจริงด้วยไฟไม่ติด
ใช่ไง
ไปไปไป
โอเคโอเค
ไปซ่อมใหม่
ฉันต้องกลับไปเอาประแจที่เดิม
ผมขอรีสติให้เต็มก่อน
ขอรีสตินะโอเค
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวฉันอยู่แคมป์ไฟคนเดียวให้
โอเค
โอเค
พวกนายไปเลย
ไปไปล็อตไปล็อต
ได้
สล็อตเมื่อกี้เนื้ออยู่ในตัวนายหรือเปล่า
เอาเนื้อไปด้วยนะเอาเนื้อไปวางด้วย
เนื้อมีอยู่แต่ไม่รู้ที่วางที่ไหนไปเลยล็อตไปเลยล็อต
โอเค ครั้งนี้ฉันจะลองฉีกนะ
ฉีกทำไมอ่ะนายฉีกอะไร
ฉันจะไปที่อื่นฉันไม่ได้ไปอีกที่หนึ่ง
อ๋อนึกว่าอยู่นี่อยากจะฉีกอะไร
ฉีกอะไรฉีกขาเหรอ
เออ
มาเร็วพี่กิตตามฉันมานายถือไฟด้วยดิ
โอ้ เรากลัวมันเห็นนะ
มันมืดอะ ไม่ต้องกลัวหรอกนะไม่มีใครเห็นหรอก
เฮ้ย เขิน
อย่างที่ฉันบอกว่าละแวกนี้ที่พวกเราอยู่อ่ะมันมีกล้องวงจรปิดติดเต็มไปหมดน่าจะเป็นของเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ถ้าไปทางขวาเราจะไปไฟใช่ไหมงั้นถ้าเราไปทางซ้ายล่ะพี่กิต
อืม ใช่ ไปแล้ว
มาตามฉันมาดิ
เฮ้ยนายไปตรงนั้นเหรอไม่ซ่อมไฟกันเนาะ
เดี๋ยวค่อยซ่อมก็ได้
เดี๋ยวผมไปซ่อมให้ก็ได้
ฉันว่ามันต้องมีที่วางเนื้ออยู่เอ้ยนี่อะไรอ่ะ
มันเสาไฟ
เฮ้ยเสาไฟฟ้า นี่ไงมีที่วางเนื้อตรงนี้จริงๆด้วย
ไหนไหนไหนวางดิ
พี่กิตมีเนื้อไหม
พี่มีวางสแลบ
โอเคเยี่ยม
แกมตุ๋ย
พวกนายจัดการเลยเดี๋ยวฉันซ่อมเอง
เฮ้ยมันเหมือนมันพังมา
นี่มันแคมป์ไฟที่เก่าไปแล้วอ่ะ
มันมาพัง
เฮ้ย
ใช่อันนั้นอะมัน
อะไรแถวนี้
มีขนมกับลูกอม
แผลมันแตก มีเนื้อไหม
ไม่มี
เฮ้ยโอเค
สวยเพื่อน
โอเคมีใครไปซ่อมไฟให้พี่โม่เหรอ
โม
โมชะโม
เฮ้ยเรากลับแคมป์ก่อนเพื่อนเรากลับแคมป์ก่อน
ใช่ใช่ใช่
ไป
สวัสดี
ภารกิจการ
เฮ้ยมันตุบตับตุบตับแล้วนะ
มาสำรวจยังไม่เสร็จสิ้นนะคะผมเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปตรงนั้นเลยด้วยซ้ำเราแค่ไปตรงแคมป์ไฟแตกเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
พรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้ตอนอีก1 ชั่วโมงอะ
อ๋อ
ฉันจะบอกว่าตอนเนี้ยเหมือนเวลามันผ่านไปนานมากเลยอะมันไม่สว่างสักทีอ่ะ
ก็น่านะสิเป็นค่ำคืนที่ยาวนานสุดๆเลย แต่ว่าเฮ้ยสบายใจได้ตอนนี้ 50% แล้วครับผม
เย่
การชาร์จไฟของพวกเรา
ฉันเติมไม้ก่อน
ฉันมีไม้ด้วยเมื่อกี้
ใกล้ได้กลับบ้านแล้ว
อ่ะ เรียบร้อย
ทำไมไม่ใช้ไทสี่ฮะ
เฮ้ย เฮ้ยหัวใจฉันเต้นแรงอ่ะ
เมื่อกี้อะไรก็บูบิบูบิบู
มันอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ไม่อยู่ไม่อยู่ของฉัน
บิ
งั้นต้องเติมฟืนนะ
ไม่มีนะ
เติมอีกเติมอีก
แบะ
เฮ้ยหัวใจฉันเต้นแรงมากเลย
น้องน่าจะไปกินข้าวตรงนั้นนะเพื่อน
อ๋อมันเป็นสัญญาณที่เตือนพวกเราว่าเจ้านั่นเนี่ยเบี่ยงเบนความสนใจอยู่แล้วพวกเราน่าจะรอด
ใช่
โอ้ น่ากลัว
คิดว่าตอนนี้น่าจะได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะ
นี่มันเวรกรรมอะไรของพวกเรากันแล้วเนี่ย ใช่มันครึ่งหนึ่งแล้วแต่ว่าฉันคิดว่าฉันจะนอนพักสักหน่อยนะ
ที่เราชาร์จมา
เฮ้ย
อาจจะตื่นแล้ว
ทุกคนเราทิ้งสล็อตให้อยู่คนเดียวที่บ้านแต่ในสล็อตก็นอนหลับแล้วเดี๋ยวเรารบกวนสล็อตเสียงเรา
นอนเออเร็วจัง
อย่าจ้าอย่าจ้าไม่เอาจ้าฉันมีขนมนะถ้าพวกนายอยากกินเอ้ยใครอะผีเหรอ
ดัง
อะไร
อะไร
พี่ไม้ปะโธ่นายเดินออกมาจากป่า
ใช่ ฉันคือผี ผีทีวี
เราไม่มีทางเลือกแล้วตอนนี้มันกินอิ่มแล้วล่ะมันคงไม่มายุ่งกับเราหรอกไปเถอะ
หวังว่านะ
นายมีเนื้ออีกเปล่า
หวังว่า ไม่มี
มันจะไม่มีมื้อแบบว่ามื้อหวานเย็นใช่ไหม
ของว่างเงี้ยเหรอ
เออของว่างอ่ะ
ในป่านี่ไม่คิดว่าจะมีกวางหรือมีอะไรบ้างหรอ
มันกินหมดแล้วไงเพื่อน
อ๋อแล้วเราคงเป็นอาหารอันต่อไปสินะ
ใช
ต้อ่ง แซ่บ
ไปกับชาโม่นะ
พี่แจง
ว่าไง
เราสองไปทางแยกดีกว่าปะ
ไป
ๆมันจะร่อยหรอเอ้ยตรงนี้มีที่วางเนื้อตรงนี้ที่วางเนื้อคน
โอ้ยตกใจชาโม่
แต่เราไม่มีเนื้อไงพี่ไม้เราต้องหาเนื้อเพิ่มอ่ะ
ผมเจอขว้าน
นี่สล็อตตรงนี้
โอ้ว้าวว้าว
เฮ้ยชาโม่ได้ขวานมาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้
ไฟดับไฟดับ
เฮ้ยขวานเอามาตัดไม้เปล่าตัดไม้แถวบ้านอ่ะ
หรอ
ใช่ไหม
แล้วผมก็เจอที่วางเนื้อเพิ่มด้วย
นี่พวกเราเจอพี่โมแล้ว กลับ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 
ผมยอมสละตี เพื่อน
อีวา ฉันจะไม่ลืมนาย
อีวา อีวาซ่อมไฟให้พวกเราแล้วอ่ะ
ผมจะซ่อมให้เพื่อน
พี่กิตสุดยอดพี่กิต
เหลือ 30%
เร็วๆสล็อต33
ไฟมายัง
เฮ้ยมันต้อง กลับไปทำแคมป์ไฟเราดับแน่เลย
ถึงแคมป์แล้วถึงแคมป์
อุ้ย candy นี่มันดีจริง
พี่โมถึงแคมป์ยัง
ถึงแคมป์แล้ว
โอเคโอเค
ผมกินลูกอมเพื่อวิ่งแล้วก็ ผมกินลูกอมเพื่อวิ่ง
อ๋อ
4x100
candy มันกินแล้ววิ่งเร็วสุดยอด
เรากลับมาได้พอดี เติมไฟเติมไฟ
นายเห็นขวานในมือฉันปะ
มันมาเหรอ หัวใจฉันเต้นอ่ะเพื่อน
ฉันก็เต้นเหมือนกันอะ
ไม่ใช่ เวลามันเต้นคือสติมันลดนะฮะ
ตอนนี้เราต้องเข้าไปใกล้แคมป์ไฟครับ
อ๋อ โอ้
ใกล้ๆเลยลี
อ๋อ โดนไฟไหม้
อะไรอะ
อะไรจะขนาดนั้นน่ะ
โหยหวนมากนะ เติมไฟเข้าไปอีก
โอ้
พวกนายยังมีเนื้อเหลือปะ
ฉันไม่เหลือแล้วอะ
รอฉัน
นอกจากพี่โม่จะฆ่าใครสักคนหนึ่งในนี้
เอาแขนเราไปไหม
แล้วแหละ
หรือว่าขวานที่ได้มา
พี่โมตัดต้นไม้ได้ปะ
แล้วคนที่มีเนื้อเยอะที่สุดเนี่ย
ก็คือ
ก็คือ
พี่กิต
สล็อตไงล่ะลงพุง
ฆ่าทำไมอะ
มันลงพุงตัวสล็อตน่ะ
โอ้ยอย่ามากินฉันเลยนะนายลองเอาขวานไปตัดต้นไม้ใกล้ๆได้ไหมเผื่อว่าเราจะสามารถเอาวางเนื้อไว้ตรงแถวๆเศษซากต้นไม้ได้อะ
ตอนไหนเดียมาช่วยนำทางหน่อยดิไม่มีแสง ไม่รู้ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วถ้าเป็นต้นไม้ที่มันล้มแล้วอะพี่โม่ตัดได้ปะ
เออ ตอนนี้ตรงที่สล็อตยืนอยู่อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลอง
ลองสิลอง
ก็ไม่มีอะไรนะ
ปริศนาของวันนี้พวกเราควรจะชุมนุมกันว่า ขวานพี่โม่ไว้ทำอะไรได้บ้างอะ
นั่นเด็เนี่ย
เอาไปสู้กับมันเหรอกระทืบมันเหรอ
ไม่แน่นะ
หรือเอาไว้เท่
ถ้าเกิดว่าสมมุติ เราสามารถขับรถออกไปได้แล้วมีขวานเราอาจจะได้ฉากจบใหม่หรือเปล่า
โอ้ย
เออ
แต่แบตใกล้เต็มแล้วนะเพื่อนเหลือ 20% เองอะ
โอเคเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้
อีกนิดเดียว
สู้
แบตอดทนหน่อยนะขอร้องล่ะ
จริงขับ
เติมฟืนเข้าไปอีกแล้วกัน
จริงขับได้ขนาดนี้แล้วออกไปเติมข้างนอกได้ไหม
เออนั่นน่ะดิ เฮ้ยหรือว่ามันต้องใช้แบบพลังงานแบบ 100% ในการสตาร์ทเพราะว่าเมื่อกี้
อ๋อ
ตอนที่เราขับมาฝนมันก็ตกหนักไงมันอาจจะทำให้แบบแบตมันเสื่อมไปแล้วอะ
โอ้โหเศร้าเลย แซวอุ้ยเอ้ย
เอ้ยไฟดับอีกแล้ว
อุ้ย ยิ่งใกล้มันยิ่งดับไวขึ้นน่ะ
ไว้
พี่โมจนไปด้วย
ไปนะ
เฮ้ยนายไปเลยเรา
ไปนะ
รีไม่ทัน
พี่โมนายเคยเดินไปสุดฝั่งของฝั่งนี้หรือยัง
ไม่เคยเลย
มาดิ
มันคืออะไรอ่ะ
มีตัวนั้นไง
อุ้ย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 
รู้เลยรู้เลยว่ามีอะไร
ฉันคิดว่าบ้านมันอยู่ตรงนั้นน่ะ ฉันคิดว่า
เออ
คิดเอาไว้ว่าใช่
ต้องใช่แน่
เอ้ยผมออกไปไม่ได้อ่ะ
ๆกำลังดูหลอดวิ่งอยู่
ฉันเห็นเมื่อกี้มันจะตามฉัน ฉันรีบเดินกลับมาที่บ้านก่อนนะ
รีบกลับมาที่แคมป์แล้วรีบกลับมาที่แคมป์
ไปเลย
ตอนนี้มันไม่ตามมันอยู่กับพี่ชาโม่อะ
เอามันไปแล้วมันไปแล้ว
ไม่แน่พี่โม่อาจจะตายในป่านี้แต่
ๆโอ้ฉัน
วิ่ง
เผลอๆนะ
ไม่เป็นไร
แล้ว
พวกนายน่าจะต้องซ่อมไฟอีกสักรอบนึงมั้งเนี่ยไฟมันขึ้นช้ามากเลยอะเพื่อนมาดูดิ
เราจะสร้างอนุสาวรีย์ให้พี่โม่
วิ่งแล้ว ไม่อย่าเพิ่งสร้างให้ผม
แค่เหลือแค่ติ่งเดียวเอง
อีกประมาณ 10% ทุกคนอีกประมาณ10%
ผมกำลังกลับไป
อุ้ยพวกเราเกาะรถไว้ก่อนเลยฉันจะไปนะ
อ๋อ
ลาก่อน
นายติดกุญแจเลยกุญแจหรือว่าแบบสตาร์ทมือ
สตาร์ทมือ
โอ้โห
ต้องเอาสายไฟมาเชื่อมกัน
ฉันเติมฟืนก่อน
โอ้โหนี่ skill GTA นะ
โอเคเมื่อกี้ฉันได้กิ่งไม้มาเพิ่มอีกหนึ่งอ่ะ
งั้นก็รอ
อย่าเดินดิอย่าเดินฉันจะใส่
ไปเลย
แต่มันใกล้เต็มแล้วนะ
เยี่ยมมาก นี่พวกนายจ่อ
เอ้ย
พวกนายจุ่มมากอ่ะ
ฉันกำลังจ้องหลอดอยู่
ฉันอยากกลับบ้าน
ฉันก็อยากกลับเหมือนกัน
ไม่ไหวแล้ว
งั้นใส่ไฟนะ
เต็มแล้วทุกคน
ใส่เลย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  เฮ้ยไฟเต็มแล้วไฟเต็มแล้ว
เย้
แน่ใจนะ
ว้าว
ไปแล้วพวกเราไปแล้วเราออกจากที่นี่ได้แล้วเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยพวกเราไปได้แล้วออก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 
อ้ายมันจะมา ไม่ได้กด
เย
โอ้
้ และแล้วพวกเราก็สามารถออกมาจากป่าลึกนั่นจนสำเร็จ
เย้
แต่ต้องบอกเลยว่าขวานของพี่โม่ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรได้นะต้อง
อืม
เป็นปริศนาสำหรับพวกเรามากๆเลยอ่ะ
ใช่อยากรู้เหมือนกัน
นั่นน่ะส
ต้องรออัปเดตป่ะเพื่อน
ิ
ใช่มันต้อง
ฉันคิดว่านะในอนาคตเนี่ยขวานนี้อาจจะสู้กับสัตว์ประหลาดได้ก็ได้หรือไม่
มีอัปเดตนะ
โอ้โห
ก็ขวานนี้อาจจะเอาไว้ใช้ตัดฟืนตัดไฟอะไรอย่างนี้ก็ได้นะก็เอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ๋อ
subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เย
ขวานน่ะอาจจะตัดต้นไม้ได้
้
แต่ตัดใจจากเธอน่ะไม่
แต่
ไม่ได้หรอก
ได้
ฮ่า
โอ้ย